อ้าวเดี๋ยวนั่งนั่งใกล้ๆ
คน
มีแม่กับลูกใช่ไหมครับ
เขามีลูกสามคน
เออ
แม่
เพื่อนมาเข้าฝันเด็ก
ซื้อรถรถเก๋งมือหนึ่งเลย
แล้วเด็กแล้ว
ถูกเยอะๆนะซื้อไอ้เนี่ยมาเนี่ย
ทำบุญบ้านตรงนู้นน่ะเขาอยู่
ที่นอนน่ะ ไป
รถขยะดินแดงรถที่กวาดถนนดินแดงเขาก็มาเขาก็มาแวะ
มาทั่วทั่วทิศ
เขาไปซื้อถูกเขาก็ซื้อของมาถวายเขาเครื่องโป้งเครื่องแป้งรองเท้าเครื่องแต่งหน้า
ปะอะไร แปดสี่หรืออะไรสี่อะไรนะ จำไม่ได้
ขึ้นที่
เป็นซอยใหญ่ๆจริงๆเลย
ที่โคน
ตอนแรกไม่ได้ใหญ่
ต้นตรงตรงนั้นน่ะ
ตอนแรก
เป็นหงอนขึ้นมาตรงนี้หน่อยเนี่ย
เข้าใจว่าเป็นหน่อครับเป็น
เหมือนมันเหมือนหนอน
เหมือนหงอนพญานาค
อ่า
พาไปแถบนึงแล้วพอเดินได้ผมก็มาอยู่ช่วยวัดเพราะน้องมันอยู่บ้านข้างหน้าก็เลยมาอยู่กับ
จะมาทำอะไร บอกเปล่าเปล่าแล้วก็ออกมาเลยอ่ะ
เพราะเนี่ยก็คือพวกที่
ด้วยนะเราก็กลัวอย่างนั้นนะนะ
มากันเยอะมาก
มาด้วยนะเราก็ต้องคิดแล้วว่าไม่ อยากรู้
ดูคนเยอะมากเลย
เขาจะของ
แล้วลูกสาวยังบอกว่า
ออกรถใหม่เลยอ่ะสี่ประตู
แล้วแล้วโผล่หน้านะที่ต้นไม้เลย แล้วไม่นึกได้ไงพี่มึงว่าแม่มีจิต เห็นเป็นรูปต้นไม้แล้วหน้าแม่โผล่ออกมาสวยแต่แม่ไม่ได้แบบหลอกอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนว่าเป็นของของแค่นั้นเองแล้วเขาก็มาให้กันพวกโต๊ะเครื่องแป้งอะไรต่ออะไรนะเห็นไหม
ถ้าใครบนไม่แก้เขาจะไปทีแรก ลูกเขย เขาฝันเขาบอกมึงไปหาหวยที่ไหนกัน
เขานอนอยู่
มึงไม่ต้องไปหาไกลแล้วอยู่ที่เนี้ยที่ที่หัวนอนมึงเนี้ยเขาว่างั้นตอนนี้ไอ้ลูกเขยก็
เขาบอกอยู่ อ่า
มาดู เลยเขาเขาก็มาเห็นตัวเลขมาเห็นตัวเลขก็ตอนนี้เขาก็แทงมันก็ถูก ตอนนี้มันก็ถูกกันมาเรื่อยเรื่อยมาเนี่ยมันของเต็มเนี่ย
คนทุก
เขาเข้าฝันไอ้เหมือนว่ามันทรงเด็กๆอ่ะ หลานเขาเนี่ยที่เนี่ยนะตัวเล็ก
คือ ที่นี่นี่เขาเป็นพญานาคใช่ไหมครับ
เขาชื่อ เขาบอกให้เรียกชื่อนี้ชื่อนี้
แล้วน้องเนี่ย
เราก็ไม่เข้าใจนะ
น้องก็เลยไม่อยู่แล้ว
เรายังไม่มาแก้
ก็ไปบอกญาติเขาลพบุรี
มาไปหาเลย
ที่ลพบุรีก็มา
แล้ว เลยนึกได้
ก็มาครั้งแรกมาถามหา เขาก็ได้ไปถูกอีก
เนี่ยมันมีมันมีที่ล้วงหายเข้ามาดิ
เขามาขอแม่แม่ก็ให้ไปถูก
ที่จะกวาดบนไม่ได้ทำเลยหลายวันเลยเนี่ย เนี่ย ล้วงได้เลยอ่ะที่ค่ะ ขอให้ถูกแล้วได้หมดนี่นะอ่ะแม่ขอแม่เลย
เออนั่นแหละ ขอ
ดูชุดเขาสิเขาซื้อมาแบบสวยมากเลยอ่ะ ไหนเดี๋ยวดิเลขเก้าเลขเก้า
อ่าแล้วก็
บอกแม่
เผื่อเราไม่อยู่มั่งอยู่มั่ง
นอนกันในนี้เลยเนี่ยอาโต๊ะเนี่ยดั้งเดิมนะไม่ได้แค่ไผ่นะ
อาที่เขา ไปกันเลย
ไม่ลืมหรอกของตัวจำง่าย
เอาแม่ให้เขาถูกๆกันนะ ก็แล้วมันโตใหญ่ไวจังเลยตรงเนี้ยเนี่ย
แบบเขาเขาน้ำให้ไงแม่เหมือนแม่ได้กินบุญน่ะใหญ่
เนี่ย ตัวอย่างก็เป็นคนเราก็เนอะ เหมือนคนท้องอะว่างั้นเนอะเนี่ย
มาอ้วนใหญ่
อ้วนใหญ่เลย
สาวทำให้
ทำให้หมดเลย
คน
เมื่อก่อน
ถ้าจ้าง
ที่ถูก
จะเป็น
ช่าง
ก็ทำให้
ที่โล่งๆหลังแต่นี้พอถูกแล้วก็ทำให้
ฝนตกมันก็เปียกแล้วทีแรกอ่ะมันไม่มีหลังคา
แต่นี่ก็เปียกมันไหลลงมาเพราะเพราะเราปิดแบบไม่ได้โกหกกันนะตอนแรกก็ว่าแบบไม่จริงอะไรเงี้ยเราก็หาสามตัวตอนนี้คุณดองหูรถแบบสำหรับเนินผ่านพี่จอด
บางทีมา
เต็มเลย
นั่นเลยไปไปเลยมากันถึง
ออกรถใหม่เลยอ่ะสี่ประตู
แม่เลยให้เป็นเรานะ คนเขาถูกแค่สามฝากลูกสาวไว้อะ ลูกสาวเขาเก็บไว้ก็ถูกกันมาเรื่อยๆจ้ะก็มัน
เขาถูก
ตอนยังไม่ดัง
ก็หมดหนี้หมดสินอะไรกันไปอย่างเงี้ย
แล้วตอนดังอ่ะ
ที่เราถูกกันมา
คนทองยังซื้อที่ได้เลย
มันถูกทุกงวดอ่ะ
เขาเก็บไว้มากแล้วก็ถูกมากแต่ได้
มากน้อยอะไรก็ถูกทุกงวดอ่ะ
ก็ดูแลผมอยู่ลูกศิษย์วัด ที่ถูกๆเขาก็ซื้อมาถวาย ถวายวันแรกอ่ะ
พยายามไม่กินเลยไม่จริง จริงจริงมั้งจริงไหม
พอคนถูกเขาก็จะมาถวายกันใช่ไหมซื้อของมาถวายน้องกุ้งกิ้ง พอถวายพอกลางคืนอย่างเงี้ย มันก็ปั่น ปั่นแล้วมีไฟ ใช่ไหมฮะทั้งคืนแล้วแล้วก็นี่ก็ซื้ออ่างมาถวาย ก็พี่เขานอนอยู่ เล่นน้ำทั้งคืนเสียงเหมือนมีมาเล่นน้ำอ่ะ
ตอนกลางคืนน่ะที่เขาซื้อของมาถวายแล้วก็ เหมือนเนี่ยมีน้องกุ้งกิ้งอีกด้วยเนี่ย เหมือนว่าเล่นของเล่นน่ะ กลางคืนน่ะบนถีบเหมือนถีบรถอะไรเล่นอย่างเงี้ยเขาซื้อมาถวายกันเยอะอ่ะ ของเล่นน่ะนะ ก็วิ่งกลางคืนเงี้ย ก็ยังว่าเออน่ากลัวดีใจมั้ง <laughs> เราก็ว่างั้น
แล้วพรุ่งนี้ก็ อันเนี้ย
อะไร บอก